สวัสดีครับกับผมนาย notynote นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ เป็นการแข่ง nVidia Tournament ประจำเดือน October สองพันสิบ นะครับ ซึ่งเป็นแมตช์หนึ่งต่อหนึ่งของทาง nVidia นะฮะ สปอนเซอร์รายใหม่ของเราที่มาช่วยกันจัดแข่งเอ่อ StarCraft สอง Tournament นะครับผม ซึ่งเป็นแมตช์ระหว่างคุณ loForensic นะครับอาจจะอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะฮะ แล้วก็คุณ TaoHorN นะครับ เป็นการแข่งระหว่างเอ่อ Zerg Player กับ Protoss Player ครับ ทางฝั่ง Protoss Player นี่ก็คือคุณ loForensic นะครับ อยู่ทางฝั่งหนึ่งนาฬิกาของแผนที่ครับ ส่วนทางฝั่งคุณ TaoHorN ก็คือ Zerg Player อยู่ทางฝั่งเจ็ดนาฬิกาของแผนที่นะครับ อาจจะมีปัญหา lag นิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรผมไม่รู้จะทำไงดีเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นแผนที่ที่เขาใช้แข่งกันนี่ก็คือ Xel'Naga Cavern นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองคนด้วยที่ให้ผมเข้ามา โอ บี นะครับผม ตอนนี้ทางฝั่งคุณ loForensic นี่ก็ได้มีการวาง pylon เรียบร้อยแล้วขอเรียกว่าคุณโลแล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวกและก็สบายในการเรียกนะฮะ ซึ่ง map map Xel'Naga Cavern เนี่ยเป็น map สองผู้เล่นครับ ซึ่งจุดเกิดก็ สอง จุดนี้ตามที่เราเห็นนะครับผมมี Xel'Naga สองอันอยู่ตรงกลางฮะทำให้เห็นการ rally unit ได้ง่ายเลยครับ ส่วนฐานเนี่ย expansion ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามีทางเข้าฐานอยู่ตามจุดต่างๆนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่าสามารถเข้ามาหลังฐาน expansion ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นกันนะฮะ High Hill Mineral ครับ High Hill Mineral อยู่ตรงกลางนะครับ มีหินกันไว้อยู่ทั้งสองอันเลยครับผม ซึ่ง expansion นี่ก็มีจำนวนประมาณแปดอันนะครับ ในแผนที่ ตอนนี้ก็คุณทาวเอาโดรนมาทำการวิ่งวนเล่นนะฮะ <laughs> คุณโลนี่ก็เอา probe ไล่ซัดนะครับ มีการวาง gateway ไปแล้ว แล้วก็มีการวาง pylon assimilator ก็มีการวางลงไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะ อาจจะเป็นที่เกมหรือเปล่าที่มัน lag Extractor ก็ลงมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีการวาง spawning pool เรียบร้อยที่ สิบหก นะฮะ แต่ผมไม่ชัวร์อาจจะมีการวางก่อนหน้านี้ต้องขออภัยครับ ไม่ได้มองนะฮะมัวแต่ไปอธิบาย map อยู่นะครับ ซุ่มซ่ามนะฮะ ตอนนี้ก็ปั๊มโดรนอย่างต่อเนื่องนะฮะ ทางฝั่งนี้มีการเล่น Zealot แล้วมีการวาง Cybernetic Core ลงมาเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ทางฝั่งคุณโลเอ่อคุณโลเขาก็อาจจะมีการเล่น Stalker นะฮะ แต่ว่าไม่ได้มีการปิดฐานอย่างนี้ ถ้าโดน six pool คงลำบาก แต่ว่าตามที่เราเห็นกันตอนนี้ทางฝั่งของคุณ TaoHorN ไม่มีการเล่น six pool นะครับผม ก็มีการวาง Assimilator อันที่สองลงไปแล้ว ก็อาจจะมีการใช้ Vespene Gas อย่างหนักก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้เรามาดูทางด้าน income ของทั้งสองฝ่าย คุณ TaoHorN โอ้มีการส่งโดรนมาโดน Zealot ฟันทิ้งครับ แล้วก็ probe ช่วยกันกระทำชำเราไปฮะ Cybernetic Core ก็เสร็จแล้วมีการอัปเกรด warp gate ทันทีครับ แล้วก็สร้าง Zealot มาเรื่อยๆนะฮะ ยังไม่มีการไล่ Stalker แต่อย่างใดครับ ซึ่งทางคุณ TaoHorN ยังไม่เห็นมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด ยังไม่ อ๋อ ก็มีการเห็นการสร้าง Cybernetic Core กับ Warp gate แล้วฮะก็ตอนนี้สร้าง queen ออกมาจำนวนสองตัวครับ อยู่ใน list เขานะฮะแล้วก็มี Zergling ออกมาวิ่งเล่นแล้วสามตัวนะครับผม ซึ่งเขาเอา Zergling ตัวนี้อาจจะเอาไปวางไว้ที่Xel'Naga Tower เพื่อดู unit หรือเปล่า ทางฝั่งนี้ก็เช่นกันมีการนำ probe มาวาง pylon ตรงนี้อาจจะมีการเล่น warp gate warp เข้ามา Zergling สามตัวนี้ก็คงจะเข้ามาเห็นแล้ววิ่งเข้าไปกัดไปที่ pylon นี้จะมีการ cancel ไหมครับยังไม่มีการ cancel แต่อย่างใดนะฮะแล้วก็ cancel ไปแล้วแต่ probe ตัวนี้ก็คงจะไม่รอดหรือเปล่า probe ตัวนี้ก็พังไปเรียบร้อยแล้วครับ เรามีการนำ Zergling มาอีก สอง ตัวนะฮะ คุณ TaoHorN ตอนนี้มี unit ก็คือ Zergling หก ตัว เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรผมจะพูดถึงเรื่อง income นะครับ ทางฝั่งของคุณโลเนี่ยมี income ที่ mineral ประมาณ ห้าร้อย นะฮะ ทางฝั่งของคุณ TaoHorN นี้อยู่ประมาณ หกร้อย ครับ แต่ว่า Vespene Gas ก็เท่ากันนะฮะ Harvester ของคุณ TaoHorN เยอะกว่า หนึ่ง ตัวครับ นี่มีการนำ Zealot เดินออกมาเรียบเอ่อนิดหน่อยฮะอาจจะเอามาเรียงแถวกัน อาจจะกลัว Zerg วิ่งเข้ามาหรือเปล่าครับนี่ gateway สามอันก็ถูกตั้งลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คุณ TaoHorN ก็ยังเอ่อไม่มีอะไรมากนะฮะก็ยังปั๊ม Zergling อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรด speedling ไปเรียบร้อยแล้วครับ เราไปดูทางหน้า production กันนิดหน่อยตอนนี้ warp gate ก็คงจะเสร็จลงไปเรียบร้อยแล้ว จะมีการเปลี่ยนเป็น warp gate ไหมมีการสร้าง pylon ตรงมาอยู่ข้างหลังฐานตรงนี้นะครับผม ก็อาจจะเอาไว้ warp in unit เข้ามาเพื่อกัน mineral line ก็เป็นได้นะครับ ทางฝั่งนี้ก็แน่นอนแล้วคงจะเน้นหนักไปทาง warp gate เพราะมีการเปลี่ยน gateway เป็น warp gate เรียบร้อยแล้วครับ ทางฝั่งนี้ว่าไงมีการนำ probe ลงมาก็คงจะเจอกับ Zergling ตัวนี้พยายามจะวาง pylon แต่ Zergling ก็เห็น เห็นแล้ววิ่งเข้าไปกัด probe ทันทีครับกัด probe แต่ว่า probe ตัวนี้ก็คงจะหนีไม่รอดนะฮะยกเว้นจะหนีกลับบ้านแล้วก็เอา Zealot มาช่วยไหมไม่มีการนำ Zealot มาช่วยแต่ Zergling ก็ไม่ได้ตามอะไรมากเราวิ่งกลับไปที่Xel'Naga Tower แล้วก็พยายามกัดไปที่ pylon นี้ครับมีการนำพวกมาช่วยไหมไม่นะครับ ซึ่งถ้า pylon นี้เสร็จก็จะมีการ warp unit เข้ามาเลยหรือไม่ต้องมาดูกันนะฮะ แล้ววิ่งเข้ามาแล้วตอนนี้ โอ้โห Protoss player ก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว Zergling เข้าไปหลังฐานครับกัดเข้าไปเต็มที่เลยฮะ โอ้โห Zergling จำนวนมากเข้าไปกัดที่ probe แล้ว mineral line กัดที่ Nexus อยู่นะครับซึ่งถ้า Nexus แตกไปคุณโรก็ยังไม่เครียดอะไรมากแต่ว่า Zergling ก็โฟกัสไปที่ด้าน Nexus นะครับแต่ว่าคุณโรยังมีตังค์พอที่จะสร้าง Nexus อยู่ แล้วก็อาจจะเอาไปกัดคุณ Stalker หรือว่า probe ก็ไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ทางฝั่ง Zergling ก็วิ่งกลับไปหมดแล้วตอนนี้ทางฝั่ง Zergling หมดลงแล้วนะครับก็เหลือตัวที่วิ่งกลับไปนะครับ ก็เป็นการป่วนที่ดีมากฮะรัด Nexus หายไปเลยทำให้ชะงักเลยนะครับทางฝั่งของคุณโลนี่ชะงักทันทีเลยเรื่องการเก็บ mineral นะฮะ แล้วก็ต้องเสีย สี่ร้อย เพื่อการสร้าง mineral อีกแล้วทางนี้ Zergling จำนวนมากครับประมาณโอ้โห มาแล้ววิ่งเข้ามาแล้ว แล้วใส่เข้าไปพยายามจะเข้าไปที่ probe ครับพยายามจะตีมาไปที่ Nexus หรือเปล่า Nexus ต้องถูก cancel ไปก่อนนะครับพยายามป่วนไว้แล้วโปโปพังไปสองตัว แล้วว่าไงเอ่ย Zealot ครับ Zealot อุ้ยทางฝั่งคุณโล ลำบากนะครับไม่มีตังค์ที่จะพอสร้าง Nexus นะฮะมีตังค์เพียงแค่สามร้อยเท่านั้นเองนะครับทางฝั่งของคุณ TaoHorN ตอนนี้พยายามสร้าง Zergling มาเรื่อยๆเลยนะฮะ เพราะเขาเล่นสอง hatch ครับไม่ได้มาดูเลยฮะคุณ TaoHorN เล่นสอง hatch ตอนนี้กำลังอัปเกรดเป็น Lair อยู่นะครับแล้วโหปั๊ม Zergling ออกมาตลอดเวลาเลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็คงจะ all in แล้วก็มีการ all in แล้วเพราะว่าเงินก็ไม่มีนะฮะสร้าง Nexus ก็ไม่ได้ครับแล้ว Zergling ที่เห็นเมื่อกี้หรือเปล่าก็วิ่งตรงเข้าไปหาทันทีแล้วพยายามจะปิดล้อมปิดเซอร์เราปิดเซอร์เราได้ไหมเซอร์เราได้เรียบร้อยแล้วตอนนี้โอ้โหเป็นที่ไปแล้วเป็นที่ไปแล้วว่าไงต่อ Zealot อีกตัวหนึ่งแต่ว่า Zergling ก็จะหมดแล้วครับ Zergling ไปอีกหกตัวแต่ว่าพยายามบุกเข้าไปนะครับ โอ้ Zealot หมดหมดแล้ว ทางฝั่งคุณโลนี่ไม่เหลือ unit อยู่เลยครับไม่เหลือ army อยู่เลยนะครับเหลือ Zealot เพียงแค่สามตัวอยู่ที่บ้านเท่านั้นเองแล้วก็ จี จี จากฝั่งคุณ loForensic ทำให้คุณ TaoHorN ชนะไปก่อนหนึ่งศูนย์นะครับ